กู้ภัยเผยแตงโมนิดาไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตแน่นอน หลังจากที่แม่แตงโมพร้อมด้วยนายอัจฉริยะ เข้าพบพันตำรวจโทเชนกัญจนปาดรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม เพื่อขอเอกสารผลชันสูตรที่บริเวณท่าน้ำพิบูลสงคราม เผยว่าสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เป็นหน่วยงานที่ออกเอกสารรับรองการเสียชีวิต ทำให้กระทรวงยุติธรรมจะไม่มีเอกสารรับรองการเสียชีวิตส่วนการไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ เพราะพนักงานสอบสวนร้องขอให้จึงได้ออกผลชันสูตรได้เฉพาะผู้ร้องขอ คือพนักงานสอบสวนเท่านั้น และล่าสุดนี้พบว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยกล่าวว่า ผมในฐานะคนกู้ร่างของพี่ ผมจะสู้จนกว่าคนที่ทำพี่จะได้รับผิดชอบ พร้อมกับคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองด้วยว่า สำหรับคนที่อยากจะรู้สภาพศพของพี่แตงโม ลักษณะศีรษะโดนของแข็งกระแทก ตาขวาบวม ตาซ้ายถลนลิ้นจุกปาก ฟันหักสี่ซี่ ซึ่งเป็นสภาพศพที่พวกผมไม่เคยเก็บ จากสาเหตุการจมน้ำมาก่อน ซึ่งย้อนกลับไปตอนที่ไทยเอกพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจำแผลได้ชัดเจนว่าเป็นแบบไหน มีแผลใหญ่ที่น่องเป็นรูไขมันไหลออกมา และตอนยกน้องขึ้นท่าน้ำ เลือดก็ไหลออกจากปาก เอาน้องขึ้นบอร์ดน้องก็คว่ำหน้าอยู่ ขึ้นมาบนบอร์ดแล้วก็เอาเจ็ตสกีลากน้องขึ้นไป คว่ำหน้าแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากปากไม่หยุด